ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลนะคะสำหรับในวันนี้นะคะรองศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะก็จะมาในรูปแบบของการจัดรายการใน UTCC Station นะคะรายการของอาจารย์ที่ชื่อว่าโหนเศรษฐกิจนะคะในวันนี้ค่ะอาจารย์ก็จะพูดคุยในเรื่องราวเกี่ยวกับไตรมาส 3 เศรษฐกิจไทยขยายตัวโดดเด่นแค่ไหนเมื่อทิศทางเศรษฐกิจโลกนะคะดอกเบี้ยอยู่ในขาลงค่ะเราไปติดตามรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการโหนเศรษฐกิจนะครับใน UTCC Station และปฏิบัติการจริงของนักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับและแน่นอนนะครับว่ารายการนี้คือรายการที่จะอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเศรษฐกิจเป็นประจำทุกสัปดาห์ สำหรับสัปดาห์นี้ไม่คุยเรื่องนี้ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าผมเองในฐานะนักเศรษฐศาสตร์และทำงานกับศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยตัวเลขตัวนี้สำหรับไตรมาสที่ 3 เป็นตัวเลขที่บ่งบอกถึงนัยยะสำคัญในการทายว่าหรือคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจในอนาคตจะเป็นอย่างไร ฟื้นหรือไม่จะฟื้นดีหรือไม่แน่นอนนะครับว่าตัวเลขนั้นคือตัวเลขของสภาพัฒน์ครับตัวเลขที่มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับรายงานภาวะเศรษฐกิจไทยประจำไตรมาสที่ 3 ของปี 2567 ครับ และก็สภาพัฒน์เองในการแถลงข่าวก็จะคาดการณ์ตัวเลขเศรษฐกิจไทยในปีนี้และปีหน้าทุกครั้ง ผลออกมานั้นต้องบอกว่าแม่ชื่นใจ เพราะว่าหลายคนสงสัยครับว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้จะมีการขยายตัวโดดเด่นแค่ไหน แน่นอนนะครับว่าต้นปีเราอาจจะมองว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้น่าจะโตได้ประมาณ 3% แต่เหตุการณ์พลิกผันครับ ไม่เป็นไปตามหวังเพราะว่ามีสถานการณ์ต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นสงครามในตะวันออกกลางเองตลอดจนปัญหา geopolitics และอีกหลายๆเรื่องและที่สำคัญคือสำหรับประเทศไทยนั้นนะครับเรายังเจอปัญหาการเบิกจ่ายงบประมาณที่ล่าช้าในเดือนเมษายน และเราก็มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลมีภาวะทางการเมืองที่อาจจะไม่ได้ผิดปกติมากยังมีเสถียรภาพแต่ปัญหาการเมืองกับการเบิกจ่ายงบประมาณและการรอนโยบายสำคัญในการกระตุกกระตุ้นเศรษฐกิจสำคัญคือ Digital Wallet ซึ่งออกมาช้ากว่าที่คาด งบประมาณแผ่นดินเองเดิมเคยคาดว่าน่าจะขับเคลื่อนได้ประมาณต้นปีแต่ก็ออกมาประมาณปลายเดือนเมษายนหรือว่าต้นพฤษภาคม Digital Wallet เองเดิมเคยคาดว่าจะ ขยายอาจจะเริ่มต้นดำเนินการได้ประมาณเดือนพฤษภาคมแต่ก็ล่าออกมาเป็นการเบิกจ่ายปล่อยเงินนะครับประมาณปลายเดือนกันยายนและเริ่มใช้1ตุลาคมเป็นต้นไป จากนั้นสภาพัฒน์เมื่อประกาศตัวเลขไตรมาสที่3ออกมาซึ่งเราเจอทั้งสถานการณ์น้ำท่วม เจอทั้งสถานการณ์ที่เศรษฐกิจนั้นมีอาการซึมๆตัวเลขไตรมาส3สำคัญมากเพราะไตรมาส4เศรษฐกิจควรจะดีขึ้นพอนโยบายทางการเงินนั้นออกมาแล้วนโยบายทางการคลังก็ออกมาแล้วมาดูครับว่าตัวเลขไตรมาสที่3เป็นยังไง ตัวเลขออกมานะครับที่กรอบไว้ให้เห็นเนี่ยก็คือภาพของเศรษฐกิจไทยไตรมาสที่3คือขยายตัว 3% ครับเทิบออกมาหน่อยนึง ครึ่งปีแรกขยายตัวเท่าไหร่ ครึ่งปีแรกขยายตัวนะครับประมาณ 1.9% ไตรมาสที่1นั้นขยายตัว 1.6% นะครับแล้วก็ไตรมาสที่2นั้นก็ขยายตัวประมาณ 2.2% เราจะเห็นเลยนะครับว่าภาพของเศรษฐกิจไทยในช่วงครึ่งปีแรกนั้นไม่ค่อยเด่น แต่พอไตรมาสที่3ที่เรารู้สึกนะครับและที่เราอยากดูคือว่าจะขยายตัวเท่าไหร่ถ้า 3% ทั้งที่มีสถานการณ์ของน้ำท่วมทั้งที่มีสถานการณ์ของการเบิกจ่ายงบประมาณที่ล่าช้าออกมาและก็มีการใช้ดิจิทัลวอลเล็ตที่ล่าช้าดังนั้นภาพออกมาดูเด่นครับและทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นมีความหวังที่จะโตได้ดีกว่าที่คาดกันไว้เพราะบางคนก็บอกว่าปีนี้เศรษฐกิจไทยอาจจะโตเพียงแค่ประมาณต่ำกว่า 2.5% ตัวเลขที่ออกมานั้นมาดูรายละเอียดไส้ในดีกว่าเราจะได้วิเคราะห์ได้นะครับว่าพื้นฐานของเศรษฐกิจไทยนั้นจะมีอะไรเป็นตัวขับเคลื่อนนับตั้งแต่นี้และปีนี้ปีหน้าเราจะคาดหวังตัวเลขเศรษฐกิจไทยได้เท่าไหร่ ตอนนี้เรามาดูครับว่าตัวเลขต่างๆที่ออกมานั้นเราจะดูว่าผลความล่าช้าของงบประมาณที่เป็นตัวทำให้เศรษฐกิจไทยครึ่งปีแรกโตไม่เด่นนั้นเรามาดูครับว่าภาพของตัวการลงทุนของภาครัฐเห็นไหมครับ เดิมเนี่ยจะเป็นตัวติดลบนะครับ นะประมาณลบ 4% ตอนนี้กลับมาเป็นบวกไตรมาสที่3ครับบวกถึง 25% ครับ นั่นหมายความว่างบประมาณแผ่นดินที่ออกมา1พฤษภาคมเริ่มใช้เนี่ยรัฐบาลเร่งเบิกจ่ายอยู่และก็ทำให้งบประมาณแผ่นดินนั้น กลับมาเป็นงบลงทุนและก็ขยายตัวได้ถึง 25% ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจหลักครับ ตัวต่อมาเราเห็นเลยนะครับว่าการจับจ่ายใช้สอยของภาครัฐซึ่งไตรมาสที่2ครับตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 0.3 ตัวเลขล่าสุดมาไตรมาสที่3อยู่ที่ บวก 6.3% นั่นหมายความว่างบประมาณแผ่นดินกลับมาทำงานปกตินี่คือข้อแรกนะครับข้อที่1ที่จะเป็นตัวที่บอกว่าเศรษฐกิจไทยนับจากนี้จะถูกขับเคลื่อนในงบประมาณแผ่นดินครับ ประเด็นต่อมาก็คือรูปแบบของการส่งออกสินค้าและบริการก็คือการท่องเที่ยวกับการส่งออกสินค้าครึ่งปีแรกไม่ค่อยได้โดดเด่นเท่าไหร่นะครับดูจากภาพนะครับ ไตรมาสที่2ขยายตัวเพียงแค่ 4.3% ไตรมาสที่3นั้นขยายตัวสูงถึงประมาณ 8.9% ครับหรือประมาณ 9% นั่นหมายความว่าตัวเลขเศรษฐกิจไทยนั้นมีภาพของการที่ถูกกระตุ้นโดยการท่องเที่ยว โดยการส่งออกที่ดีขึ้น และก็การใช้จ่ายของภาครัฐ ซึ่งเดิมเราเชื่อว่าการส่งออกอาจจะขยายตัวประมาณ 1% กว่าถึง 2 ตอนนี้หลายฝ่ายคาดครับว่าน่าจะโตได้ประมาณ 2.5 ถึง 3% และนักท่องเที่ยวมีโอกาสแตะ 36 ล้านคน แต่นั้นทำให้สภาพัฒน์ครับคาดการณ์ออกมาว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้นั้นควรจะโตในกรอบที่ดีกว่าที่คาดไว้เดิมนะครับในแง่ของการที่มองว่าเศรษฐกิจโตต่ำกว่า 2.5 นะครับเพราะว่าสภาพัฒน์ในไตรมาสที่2เนี่ยก็เคยคาดการณ์เลยครับว่าตัวเศรษฐกิจไทยเนี่ยน่าจะขยายตัวประมาณ 2.3 ถึง 2.8% นั่นหมายความมีโอกาสหลุด 2.5 ครับเพราะค่ากลางอยู่ที่ 2.5 แต่ตอนนี้มองว่าค่ากลางนั้นอยู่ที่ 2.6 ครับ 2.6 ขึ้นไปมหาลัยหอการค้าไทยคาดว่าปีนี้เศรษฐกิจไทยมีโอกาสโต 2.6 ถึง 2.8 นะครับ สภาพัฒน์เชื่อว่าปีนี้เศรษฐกิจไทยน่าจะโต 2.6 มหาลัยหอการค้าไทยเรายืนตัวเลขนี้มาตลอดเวลาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเพราะเราเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะมีแรงกระตุกกระตุ้นในครึ่งปีหลัง คำถามปัจจัยบวกคืออะไรล่ะ 1. เงิน 10,000 บาทที่ถูกใช้นั้นมหาลัยหอการค้าไทยสำรวจนะครับออกมา แม้ว่าน้ำท่วมผ่านพ้นไปยังไม่คลายตัวก็ตามแต่จากเงิน 10,000 บาทนั้นกระตุกเม็ดเงินในพื้นที่ได้พอสมควรทำให้ความเชื่อมั่นผู้บริโภคล่าสุดในเดือนตุลาคมนั้นกลับมาเป็นบวกเป็นครั้งแรกในรอบ 8 เดือน และก็มีความหวังแล้วครับว่าปลายปีรัฐบาลอาจจะออกนะครับ e-receipt หรือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นเพราะตอนนี้เราอาจจะได้ยินข่าวคราวของทางด้าน Digital Wallet Phase 2 แต่น่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอื่น บรรยากาศลอยกระทงครับมหาลัยหอการค้าไทยทำการสำรวจพบว่าน่าจะมีมูลค่าการจับจ่ายใช้สอยโดยคนไทยเนี่ยประมาณ 1,350 ล้านบาทขยายตัว 3.5% และสูงสุดในรอบ 9 ปีท่านเพิ่งผ่านพ้นวันลอยกระทงมาจะเห็นแล้วครับว่าคนไปเที่ยวลอยกระทงเยอะขึ้นและดูโดดเด่นขึ้น การส่งออกคงจะดีขึ้นและก็ภาพของการท่องเที่ยวนั้นน่าจะดีเป็นเงาตามตัวดังนั้นเศรษฐกิจไทยไตรมาสที่ 4 ควรจะโตได้ประมาณ 3.5 ถึง 4% ครับ ซึ่งทำให้ตัวครึ่งปีหลังนั้นนะครับเศรษฐกิจไทยน่าจะโตได้ประมาณ 3.5% โดยประมาณ รวมกับครึ่งปีแรกที่ขยายตัวได้ประมาณ 1.9% เบ็ดเสร็จเศรษฐกิจไทยน่าจะขยายตัวได้ 2.6 ถึง 2.8% ครับนี่คือภาพของเศรษฐกิจไทยปีหน้าล่ะ ปีหน้าสภาพัฒน์ครับคาดว่าเศรษฐกิจไทยนั้นน่าจะขยายตัวได้ประมาณ 3% ดูจากตัวเลขที่เห็นเลยนะครับว่าเศรษฐกิจไทยนั้นน่าจะมีโอกาสขยายตัวได้ประมาณนะครับ 2.3 ถึง 3.3% นะครับและก็มีการมองว่าอาจจะโตได้ประมาณ 3% โดยประมาณ นี่คือภาพของการคาดการณ์10 ปีหน้าครับคอยมาอัปเดตนะครับเพราะสภาพัฒน์บอกว่า 1 รัฐบาลก็ต้องเร่งเบิกจ่ายนะ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เหมาะสมยังมีทิศทางดอกเบี้ยเศรษฐกิจโลกนั้นเป็นดอกเบี้ยขาลง และที่สำคัญ ก็คือภาพของการที่จะต้องเตรียมตัวดูว่าทรัมป์จะดำเนินนโยบายทางการค้าขาย trade war อย่างไร และเราจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นอย่างไรโดยเฉพาะยิ่งนะครับภาพของ ปัจจัยที่เป็นตัวหนุนอยู่นักท่องเที่ยวเราคาดหวังว่าน่าจะมีมากขึ้นได้ถึง 40 ล้านคนในปีหน้า และดอกเบี้ยน่าจะลงได้ต่อเนื่องนะครับและถ้ามาดูค่าเงินบาทค่าที่เป็นปัจจัยบวกนั้นจะเห็นเลยนะครับว่าค่าเงินบาททรงตัวอ่อนอยู่ตอนนี้เฉลี่ยประมาณ 3-4 บาทกว่าๆและเราก็อ่อนใกล้เคียงกับหลายๆประเทศครับเห็นไหมเส้นสีชมพูกับเส้นสีแดงคือบาทกับหยวนอ่อนพอๆกัน และเราก็ยังอ่อนกว่าค่าเงินริงกิตมาเลเซีย ทิศทางดอกเบี้ยในปีหน้าเศรษฐกิจโลกนั้นจะถูกกระตุ้นด้วยดอกเบี้ยเพราะว่าล่าสุดครับหลังจากที่อเมริกาเองมีการบอกว่าอัตราเงินเฟ้อกลับมาสูงขึ้นจาก 2.4 เป็น 2.6% นั้นและหลายคนกลัวว่าธนาคารกลางสหรัฐนั้น อาจจะไม่ลดดอกเบี้ยเร็วเหมือนอย่างที่คาดหรือแรงอย่างที่คาดประธาน ธนาคารกลางสหรัฐหรือ Federal Reserve สาขาชิคาโกครับ ออกมาบอกเลยนะครับแอสตันนะครับกูบี้ออกมาบอกครับว่าเชื่อว่าปีหน้าดอกเบี้ยยังลดเหมือนเดิมครับนับจากนี้ไปจนถึงปลายปีหน้าดอกเบี้ยจะลดรวม 1.25% หรือลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม 2.25% และปีหน้าอีก 4 ครั้งรวม 1% เป็นดอกเบี้ยที่ปัจจุบันอยู่ที่เฉลี่ยประมาณ 4.4 คาดว่าสิ้นปีนี้นะครับดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 4.25 ถึง 4.5 ปลายปีหน้าน่าอยู่ที่ประมาณ 3.25 ถึง 3.5 ครับ นี่คือภาพของบรรยากาศที่จะเป็นตัวหนุนนำเศรษฐกิจไทยให้ขยายตัวได้เกิน 3% ในปีหน้าแต่จะได้หรือเปล่าต้องดูครับว่าทรัมป์ทำยังไงนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นยังไงแล้วค่อยมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันนะครับในปีหน้าจะเป็นอย่างไรแต่ในมุมมองของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยคาดว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะโต 3% บวกลบเล็กๆและมีโอกาสที่จะบวกเกินกว่า 3% ได้ครับวันนี้ต้องลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะและนั่นก็เป็นรายการโหนเศรษฐกิจนะคะทาง UTCC Station ค่ะของรองศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะ เรามาต่อในเรื่องราวของข่าวสารด้านเศรษฐกิจกันบ้างนะคะในเรื่องแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทางด้านของหอการค้าไทยได้มีการยื่นนะคะสมุดปกขาวค่ะให้กับทางนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะซึ่งเป็นข้อสรุปนะคะจากที่ได้มีการสัมมนาการของเครือข่ายนั่นเองค่ะโดยในเรื่องนี้นะคะนายสนั่นอังอุบลกุลค่ะประธานกรรมการหอการค้าสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะคะก็ได้กล่าวค่ะว่าทางหอการค้าไทยได้รวบรวมประเด็นและข้อเสนอแนะจากงานสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศแล้วก็ได้มีการจัดทำเป็นสมุดปกขาวโดยมุ่งหวังนำเสนอแนวทางในการบริหารไปสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนด้วยแนวทางสำคัญประกอบไปด้วย2แกนหลักนะคะ 1 ค่ะการเชื่อมโยงนะคะ Connect for Growth ค่ะเพื่อเสริมสร้างเครือข่ายธุรกิจให้แข็งแกร่งและ2ค่ะคือการนำนวัตกรรมมาใช้ Innovating for Sustainability เพื่อที่จะพัฒนาประเทศให้ตอบโจทย์ความยั่งยืนในระยะยาวค่ะ ทั้งนี้หอการค้าไทยนะคะก็มีเป้าหมายสำคัญเพื่อให้เศรษฐกิจไทยสามารถเติบโตได้เต็มศักยภาพ และก็มีอัตราเติบโตทางเศรษฐกิจมวลรวมหรือว่า GDP เฉลี่ยไม่น้อยกว่า 5% ต่อปีนำไปสู่การลดความเหลื่อมล้ำในประเทศ และก็ยกระดับขีดความสามารถของประเทศไทยสำหรับประเด็นและข้อเสนอแนะที่หอการค้าได้นำเสนอในสมุดปกขาวนี้นะคะ เพื่อเป็นการพิจารณาใช้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจแก่รัฐบาลและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ประกอบไปด้วยแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจระยะเร่งด่วน 3 ข้อเสนอหลักด้วยกันนะคะ 1 ค่ะคือการสร้างความเชื่อมั่นทั้งในและต่างประเทศ โดยขอให้รัฐบาลออกมาตรการลดค่าครองชีพประชาชนและต้นทุนของผู้ประกอบการ ทั้งการควบคุมราคาสินค้าพื้นฐานและบริการที่จำเป็น การตรึงราคาค่าไฟฟ้า น้ำมันดีเซล รวมถึงการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ ให้เป็นไปตามกลไกคณะอนุกรรมการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำรายจังหวัด และคณะกรรมการค่าจ้างไตรภาคี การผลักดันให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อแก้ไขปัญหาพลังงานนะคะ กระจายงบประมาณไปยังภูมิภาคอย่างทั่วถึง และก็เร่งใช้จ่ายงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจไปยังกลุ่มเปราะบาง การกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยโครงการคูณ 2 เพื่อช่วยเพิ่มกำลังซื้อในระบบเศรษฐกิจ มาตรการดึงการจับจ่ายใช้สอย เช่นมาตรการ Easy E-Receipt และก็มาตรการภาษีอื่นๆค่ะ 2 นะคะก็คือการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน SME การเร่งสร้างความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการ เพื่อให้สินค้าไทยสามารถแข่งขันกับสินค้านำเข้าจากต่างประเทศได้ สนับสนุนการเข้าถึงสินเชื่อผ่านมาตรการค้ำประกันสินเชื่อ และกองทุนต่างๆ ทั้งสสว บยส และก็ธนาคารแห่งประเทศไทย มาตรการส่งเสริมและผลักดันผู้ประกอบการสู่ Smart SME การจัดอีเวนต์แสดงสินค้าไทยในต่างประเทศ การสนับสนุนเงินทุนสำหรับการขอรับรองด้านสิ่งแวดล้อมแก่ SME การจัดทำระบบ Corporate Digital ID ค่ะสำหรับแก้ปัญหาบัญชีม้า 3 นะคะ การวางยุทธศาสตร์ประเทศเพื่อการเติบโตในอนาคตอย่างยั่งยืน ได้แก่เร่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ให้แล้วเสร็จตามแผนงาน EEC การจัดทำสิทธิประโยชน์เพื่อจูงใจและดึงดูดการลงทุน และก็เสนอให้เพิ่มจังหวัดปราจีนบุรีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่รวมอยู่ในพื้นที่ EEC และการเจรจากับเพื่อนบ้านเพื่อยกระดับจุดผ่านแดนทางการค้าการบริหารจัดการน้ำเพื่อไม่ให้เกิดน้ำท่วมและก็น้ำแล้งซ้ำซากและปรับปรุงนโยบายด้านแรงงานค่ะ โดยหอการค้าไทยนะคะได้มีการสรุป 6 ประเด็นสำคัญเพื่อที่จะปลุกเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืนประเด็นที่1ค่ะก็คือการค้าและการลงทุนโอกาสและความท้าทายโดยการรุกตลาดใหม่และเจรจาการค้าหอการค้าไทยได้กำหนดกลุ่มประเทศยุทธศาสตร์นะคะได้แก่ซาอุดิอาระเบียสหรัฐอเมริกาจีนอินเดียญี่ปุ่นและเวียดนามรวมถึงการค้าชายแดนค่ะเป้าหมายผลักดันมูลค่าให้บรรลุ2ล้านล้านบาทภายในปี 2570 นะคะ ประเด็นที่2นะคะการเกษตรและอาหารค่ะคลังอาหารของไทยนะคะการยกระดับการเกษตรมูลค่าสูงผ่านการขับเคลื่อนเชิงพื้นที่โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมปรับเปลี่ยนพื้นที่ 10% ของพื้นที่ปลูก การขับเคลื่อนธุรกิจอาหารแห่งอนาคตของประเทศไทยให้บรรลุเป้าหมายมูลค่า 50,000 ล้านบาทการส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อตลอดห่วงโซ่อุปทานนำร่อง 8 จังหวัดเป้าหมายค่ะ ประเด็นที่3นะคะก็คือการท่องเที่ยวและบริการ แหล่งรายได้สำคัญของประเทศหอการค้าไทยผลักดันนะคะเครื่องมือการท่องเที่ยวคุณภาพสูงสู่การพัฒนาที่ตอบโจทย์อนาคตและหอการค้าไทยก็ยังขอให้รัฐบาลนั้นมีส่วนร่วมในการสนับสนุนข้อเสนอเพื่อพัฒนาภาคท่องเที่ยวของไทยให้เติบโตอย่างก้าวกระโดดค่ะ ประเด็นที่4นะคะก็คือการพัฒนาเพื่อความยั่งยืนที่มีข้อเสนอด้านการพัฒนาเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมการสร้างความยั่งยืนด้านพลังงานประเด็นที่4ค่ะคือการขับเคลื่อนโครงสร้างพื้นฐานยกระดับการแข่งขันของประเทศโดยการส่งเสริมเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC ด้านโครงสร้างพื้นฐานการปลดล็อกและการยกระดับโครงสร้างสำคัญได้แก่การอำนวยความสะดวกในการถ่ายลำเลียงทางเรือนะคะในระบบคอนเทนเนอร์ณท่าเรือแหลมฉบังค่ะ ประเด็นที่6ค่ะประเด็นสุดท้ายคือการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูมิภาคค่ะเพื่อกระจายโอกาสเศรษฐกิจสู่ภูมิภาคนั่นเองนะคะก็เป็นเรื่องราว6ประเด็นที่ทางหอการค้าไทยได้เสนอนะคะเป็นข้อสรุปเพื่อที่จะให้เศรษฐกิจไทยนั้นเติบโตก็ยังมีรายละเอียดต่างๆที่ทางหอการค้านะคะก็เขามีการสัมมนากันแล้วเขาก็ได้บทสรุปมาดังนี้ทำเป็นสมุดปกขาวเป็นการรายงานให้กับทางรัฐบาลนั่นเองค่ะก็ไปติดตามกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะแต่มีเรื่องอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องที่น่าห่วงที่ทางสภาพัฒน์เนี่ยเขาได้มีการออกมานะคะบอกว่าในไตรมาสที่3นะคะของปีนี้คนไทยนั้นตกงานพุ่งถึง 414,000 คนเลยทีเดียวนะคะโดยนายดนุชาพิชยานันท์ค่ะเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะหรือว่าสช.ก็ได้เปิดเผยว่าในไตรมาสที่3ของปีนี้ก็พบว่ามีผู้ว่างงานเฉลี่ยสูงถึง 414,000 คนด้วยกันค่ะ ขณะนี้มีผู้ทำงานทั้งสิ้น 40 ล้านคนนะคะ ก็ลดลงจากช่วงเดียวกันของปี 2566 คือร้อยละ 0.1 นะคะ แล้วก็ผู้ที่ทำงานนั้นก็จำแนกออกเป็นผู้ทำงานชาวไทย 36.69 ล้านคนนะคะ ลดลงร้อยละ 1.8 ค่ะ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านี้ ผู้ทำงานชาวต่างด้าวนะคะจำนวน 3.35 ล้านคนนะคะ เพิ่มขึ้น 22.2 ค่ะ เทียบกับการเพิ่มขึ้นก็เป็นร้อยละ 21.3 ในไตรมาสก่อนหน้านี้ เฉลี่ย 9 เดือนแรกของปี 2567 นั้น มีผู้ที่มีงานทำลดลงนะคะร้อยละ 0.2 ค่ะ แล้วก็อัตราการว่างงานเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ 1.03 ด้วยกันนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ต้อง เอามาคิดเหมือนกันนะคะสำหรับทางรัฐบาลในการต้องมาดูว่าทำไมมีคนตกงานคนว่างงานเนี่ยสูงเกือบครึ่งล้านเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า 410,000 นี่ก็อีกนิดเดียว เพราะว่านี่ก็เป็นไตรมาสที่ 3 ของปี 2567 อันนี้คือผลของไตรมาสที่ 3 นะคะ ยังไม่ได้รวมในไตรมาสสุดท้ายออกมาเลขอาจจะไปแตะถึง 500,000 คนได้นะคะ แต่ว่าในกรณีของต่างด้าวที่เข้ามาทำงานเนี่ยมีตัวเลขที่สัดส่วนสูงมากขึ้นนะคะ ก็ต้องเป็นการบ้านของรัฐบาลในการแก้ไขเรื่องนี้ละค่ะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วนะคะ ดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูล ลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ร่วมเครือนาวีจักรยนต์ปัตภีไพศาล
เราในเรือเรานี้ขอภักดีต่อธงสามสมอจงล้ำลือชา
โรงเรียนในเรือเปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนเพื่อสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพเรือโครงการฉลามขาวประจำปีการศึกษา 2568 เป็นนักเรียนชายที่กำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการโดยมีคะแนนเฉลี่ยสะสมรวมไม่น้อยกว่า 3.50 อายุไม่ต่ำกว่า 16 ปีและไม่เกิน 18 ปี โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ถึงวันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 เปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตเพียงช่องทางเดียวที่เว็บไซต์ www.admission-rtna.net หรือ rtna.ac.th หรือ www.navy.mi.th และติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02475 3995 02475 7435 ระหว่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาทุกวันราชการ หรืออีเมล admissionrtna@gmail.com
นี่คือมวลเราของนักรบงามสง่าผู้ร่วมรักษา นาวีให้อยู่ยืน
สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ร่วมพิธีเททองหล่อพระบรมรูป สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระรูปจอมพลสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ จอมพลพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจิรประวัติวรเดช กรมหลวงนครชัยศรีสุรเดช และพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เพื่อเป็นการยกย่องสดุดี วีรชนผู้เสียสละชีวิตเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติ ในวันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม 2567 เวลา 9:59 น.ณ ลานหน้าอาคารสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม พื้นที่ศรีสมาน
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารออนไลน์ประจำปี 2568 จำนวน 468 อัตรา โดยจะได้รับสิทธิและสวัสดิการอาทิ เงินเดือน 11,000 บาทต่อเดือน มีโอกาสสอบบรรจุเข้ารับราชการสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน 170 อัตรา พร้อมทั้งยกระดับการศึกษา รับการดูแลรักษาการพยาบาลฟรี และมีอาชีพรองรับเมื่อปลดประจำการกับหน่วยงานเอกชนที่มีความมั่นคง สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 26 มกราคม 2568 ทางเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย